ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องชั่งตั้งโต๊ะนะครับ ยี่ห้อ JADEVR รุ่น JWQ ตัวนี้ขีด 30K คือ 30 กิโลนะครับ ก็ตัวนี้สามารถเปลี่ยนหน่วยได้โดยการกด unit นะฮะ ที่แสดงหลักก็มีหน่วยกิโลกรัม หน่วยกรัม แล้วก็นับจำนวน อีก5กิโลนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นหน่วยกรัม ก็จะขึ้น 5,000 กรัม ทีนี้ถ้าเราต้องการนับจำนวนให้เรากด unit ไปที่แสดงหน่วย PCS นะครับ จากนั้นกด GN ค้าง อันนี้คือให้เรา sample นะครับ อย่างนี้คือ sample ที่ 10 ชิ้น นะครับ มีถึง 1,000 ชิ้นนะครับ เราลอง sample ที่ 10 ชิ้นนะ พอ stable แล้วให้กด tare ครับ ก็จะขึ้น sample 10 ชิ้น เราเติมจำนวนชิ้นเข้าไป เป็น 11 เป็น 12